จัดอันดับตัวละคร ROV น่าตอก
ตัวต่อไป
ฉี จัดมาดิเอาแบบบึ้มๆน่ะคือ
แม่สาวที่มีซาลาเปาสองลูกให้ระดับให้ระดับก็คือระดับสูงสุดเตียงหักระดับนี้ก็พอตัวต่อไปเยน่าแม่สาวนักเต้นระบำก็ถือว่าเอาไประดับนี่ไม่ไหวแล้วมาตัวต่อไปเฮเรนงั้นเหรอไประดับไม่ไหวแล้วก็แล้วกันนะทีรินี่เอาไประดับอยู่ระดับนี้ก็พอทีริตัวต่อไปชาลอตนี่ก็ระดับแข็งนะตัวต่อไปดอลลี่นี่ก็ถือว่าเป็นเงือกสาวน้อยสุดน่ารักปึ๊บนี่ นี่โอเคตัวต่อไปตัวสุดท้ายโกโวล่าสำหรับผมแล้วก็ให้ระดับนี่ระดับนี้ ได้ข่าวว่าเอเซนกาเจ้าผีทรายของเราผีทรายได้ข่าวว่า remodel ใหม่มาใช่ไหม มอมพวก tier พิเศษวันนี้ก็ระดับโลก แตก เอเซนกาเฮ้ เอเซนกา remodel ใหม่มาอยู่ตรงนี้เลยเอเซนกา นี่ดิลูกระดับโลกแตก
เฮ้ยพวกแกนะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ฉันด้วยเว้ยกดให้ด้วยนะกดด้วยกดติดตามนะมันยากตรงไหนวะแค่ใช้นิ้วกดนะมันยากตรงไหนวะกดติดตามนะ